เรื่องราวลึกลับ ตำนานเหนือโลก History of Universe ไอ้ด่างเกยชัย เป็นชื่อเรียกของจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ที่เคยอาละวาดกินคนที่แม่น้ำน่าน บ้านเกยชัย จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า ปัจจุบันคือตำบลเกยชัย อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งผู้คนเชื่อว่าเป็นจระเข้เจ้าที่ได้ชื่อว่าไอ้ด่าง เพราะปลายจมูกมันมีดวงด่างสีขาวเป็นจุดเด่น ภายหลังถูกปราบได้ด้วยหอกของหมอจระเข้สองคน และได้ตัดหัวเก็บไว้ ว่ากันว่ามีความใหญ่ถึงขนาดหัวถึงหาง สามารถนอนขวางลำน้ำจากฝั่งหนึ่งถึงฝั่งหนึ่งได้ เรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัย มีบันทึกอยู่ในสมุดบันทึกของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อคราวที่ท่านเสด็จไปตรวจราชการที่เมืองเหนือ ได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัยไว้ สั้นๆสองบรรทัด มีใจความว่า ที่นี่มีศีรษะของจระเข้ขนาดใหญ่ เป็นจระเข้กินคน ชาวบ้านเล่าลือกันว่า เป็นจระเข้เจ้า มีพระยาคนหนึ่ง ได้นำเอาศีรษะจระเข้นี้เข้ากรุงเทพ และได้ขายต่อให้ชาวต่างชาติไป เป็นอันจบกันสำหรับเรื่องราวของศีรษะจระเข้ใหญ่ ปัจจุบันบันทึกของท่านตอนนี้สามารถสืบค้นได้ที่หอสมุดแห่งชาติท่าวาสุกรี ไอ้ด่างเกยชัย เป็นภาพยนตร์ไทยที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บอกเล่าตำนานจระเข้กินคนอันแสนดุร้ายที่ออกอาละวาดในอดีต มันโผล่มากัดกินเอาคนไปฆ่าหลายราย จนทางการต้องจัดทีมไล่ล่าฆ่าจระเข้ตัวนี้ อย่างไรก็ตาม แฟนภาพยนตร์ รวมทั้งเด็กๆในยุคสมัยใหม่ อาจจะเข้าใจผิดในเรื่องจระเข้ตัวนี้ไปบ้าง เหตุผลนั้นก็เพราะจริงๆแล้วชื่อจระเข้ที่ชื่อไอ้ด่างเกยชัยนั้น มันไม่ได้เกิดในยุคสมัยเดียวกับภาพยนตร์แต่อย่างใด เพราะความจริงแล้ว เรื่องราวที่ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ มันคือเรื่องราวของจระเข้ไอ้ด่างคลองบางมุดต่างหาก ไอ้ด่างเกยชัย เรื่องเล่าของกรมพระยาดำรงราชานุภาพในรัชกาลที่ห้า หากเรามองย้อนไปในอดีต จระเข้ที่ถือเป็นตำนาน หรือเรื่องเล่าถึงความดุร้ายไล่กินผู้คนมาในอดีตนั้นมีอยู่สามตัวด้วยกัน เริ่มต้นตัวแรกนั่นก็คือจระเข้ที่ชื่อชาละวัน หรือตำนานจระเข้ชาละวันกับหมอจระเข้ไกลทองที่เราเคยได้ยินเรื่องเล่าเป็นนิทาน หรือตำนานพื้นบ้านของเมืองพิจิตรมานานนั่นเอง โดยจริงๆแล้วชื่อเดิมที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำน่านในเขตเมืองพิจิตรได้ตั้งชื่อให้มานั้นก็คือไอ้ตาละวัน เหตุผลนั้นก็เพราะการโผล่ออกมาแต่ละครั้งของมันจะโผล่มาประมาณหนึ่งครั้งต่อวัน และทุกครั้งที่โผล่มา มันก็จะจับคนไปกินได้สำเร็จแทบทุกครั้ง ซึ่งแรกเริ่มเดิมที มันเป็นจระเข้ตัวเล็กๆ ที่ตายายชาวเมืองพิจิตรแห่งนี้ได้ไปเอามาเลี้ยงในบ่อหลังบ้าน เขานึกสงสาร แต่ที่ไหนได้ พอมันโตขึ้นก็จับตาและยายที่เลี้ยงมันมากิน จากนั้นก็หนีลงแม่น้ำไปอาละวาดไล่ฆ่าคน ซึ่งในเวลาต่อมามีการเรียกผิดกลายเป็นชื่อชาละวันแทน จนกระทั่งมีนายไกลทอง ซึ่งเป็นชาวเมืองนนทบุรีได้เดินทางเพื่ออาสาตนจะไปช่วยปราบจระเข้นั้นได้สำเร็จ จนชาวบ้านแถวนั้นได้สร้างวัดบางไกลในถ้ำเป็นอนุสรณ์ให้กับนายไกลทอง ด้วยเรื่องเล่าในเรื่องมีการเอ่ยถึงเจ้าเมืองผู้ปกครองเมืองพิจิตร จึงสันนิษฐานว่าเรื่องจริงอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงยุคโบราณที่พิจิตรยังมีเจ้าเมืองปกครองอยู่นั่นเอง จระเข้ตัวต่อมานั่นก็คือไอ้ด่างเกยชัย จระเข้ที่เราคุ้นหู ซึ่งเราเอ่ยถึงมันมาตั้งแต่ต้นคลิปนี้ โดยมันปรากฏในบันทึกเรื่องเล่าของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ว่ามันเป็นจระเข้ที่ออกอาละวาดที่แม่น้ำหน้าบริเวณบ้านมีชัยในจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงเวลาที่รัชกาลที่ห้าทรงครองราชย์อยู่ ด้วยความที่มีรอยดำที่จมูกจึงถูกเรียกว่าไอ้ด่างเกยชัย ซึ่งสุดท้ายบันทึกได้บอกว่ามีหมอจระเข้รวมกันหลายคนใช้หอกแทงมันจนตาย แถมยังบอกอีกว่ามีฝรั่งมาขอซื้อหัวของจระเข้ยักษ์ตนนี้ไปด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปค่ะ